สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณ Kru Jib นะคะ กับสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้คำนามกันต่อนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนชนิดสุดท้ายก็คือสมุหนามค่ะ ไปดูความหมายกันเลยจ้า สมุหนามคืออะไร สมุหนามก็คือคำนามบอกลักษณะของคน สัตว์ และสิ่งของนะคะ ที่รวมกันอยู่เป็นหมวดหมู่ คำสมุหนามนะคะ ดังตัวอย่างที่ครูยกมาให้ 1 เลย ฝูง 2 คณะ 3 โขลง 4 กอง 5 กลุ่ม 6 พวก 7 วง เป็นต้นนะคะ ไปดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่าจ้ะเด็ก ตัวอย่างประโยคที่1นะคะ ฝูงปลาแหวกว่ายในน้ำช่างน่าดู นักเรียนสังเกตคำที่คุณครูขีดเส้นใต้สีแดงนะจ๊ะ มันคือคำว่าฝูง ซึ่งคำว่าฝูงเป็นสมุหนามนะคะ บอกจำนวนปลาเยอะๆมาอยู่รวมกันนะคะ ไปดูประโยคต่อไปเลย ประโยคต่อไปนะคะ ผู้กำกับให้กองลูกเสือพักทำกิจกรรม หลังจากฝึกซ้อมเดินสวนสนาม คำที่คุณครูขีดเส้นใต้คือคำว่า กองนั่นเองค่ะ กองเป็นสมุหนามนะคะ บอกจำนวนลูกเสือหลายๆคนมาอยู่รวมกันจำนวนมาก ต่อไปนะคะ ประโยคต่อไป กองทหารฝึกซ้อมกำลังพลดูเข้มแข็งนะคะ กองก็หมายถึงจำนวนทหารหลายๆคนมาอยู่รวมกันนะคะ ประโยคต่อไป เด็กๆไม่ควรเข้าใกล้ฝูงผึ้งที่แตกรัง คำว่าฝูงนะคะ เป็นสมุหนามบอกจำนวนผึ้งหลายๆตัวนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาทำแบบฝึกหัดเรื่องสมุหนามกันนะคะ ไปดูกันเลยจ้ะ อ้าว นี่นะคะ แบบฝึกหัดที่2ของเรานั่นก็คือ ให้นักเรียนนะคะ แต่งประโยชน์จากสมุหนามที่คุณครูกำหนดให้ คุณครูก็ได้ให้คำสมุหนามมาจำนวน 5 คำด้วยกันนะคะ และเรียนลองแต่งประโยคดูนะคะ แต่งเสร็จแล้วอย่าลืมส่งงานคุณครูด้วย